สวัสดีครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆอยากเติมเกมคุกกี้รัน นี่เลย CookieLand Shop เป็นร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้องที่ CookieLand Shop นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาวิ่งแชมเปี้ยนลีกซีซั่นกลิ่นขี้ผึ้งห้า อารีนาสามนะครับ พรแคนดี้เป็นเยลลี่หมี่ชมพูกับเพิ่มคะแนนเยลลี่ทั้งหมดทั้งสองผัดเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการวิ่งกันเลยครับ กระโดดสองจังหวะแบบไวๆเข้ากองเยลลี่นะครับ หลังจากนั้นก็ให้กระโดดสองจังหวะไปเรื่อยๆเลย พอคุกกี้อยู่ใต้เสื้อนะครับ ให้ยิง skill หนึ่งครั้ง ลงพื้นแล้วให้ยิง skill หนึ่งครั้งนะครับ เก็บปาร์ตี้หมี่แล้วยิง skill หนึ่งครั้ง เก็บเยลลี่หมี่แล้วยิง skill หนึ่งครั้งนะครับ ยิง skill หนึ่งครั้งนะครับ เก็บกองเยลลี่หมี่ชมพูแล้วยิง skill หนึ่งครั้ง แล้วก็ pattern นี้นะครับ ให้กระโดดสองจังหวะแบบไวๆสองครั้งนะครับ กระโดดหนึ่งจังหวะเก็บปาร์ตี้หมี่พร้อมยิง skill หนึ่งครั้ง ให้ยิง skill หนึ่งครั้งนะครับ ให้ยิง skill หนึ่งครั้งนะครับ ลงพื้นแล้วให้ยิง skill หนึ่งครั้งนะครับ เก็บเยลลี่ปกติหมดยิง skill หนึ่งครั้ง กระโดดหนึ่งจังหวะทุกกองเยลลี่นะครับ แล้วก็กองเยลลี่นี้ให้กระโดดสองนิ้ว ยิง skill หนึ่งครั้งก่อนเก็บกระสุนนะครับ ยิง skill หนึ่งครั้งนะครับ ให้วิ่งด้านล่างนะครับ ยิง skill หนึ่งครั้งนะครับ ให้ยิง skill หนึ่งครั้งนะครับ พอกระสุนเข้าตัวนะครับรีบยิง skill หนึ่งครั้ง ปล่อยตกนิดนึงแล้วกระโดดหนึ่งจังหวะนะครับ กระโดดพร้อมยิง skill หนึ่งครั้ง เก็บดาวอันที่สองแล้วยิง skill หนึ่งครั้งนะครับ เก็บดาวอันที่สองแล้วยิง skill หนึ่งครั้งนะครับ ลงพื้นแล้วยิง skill หนึ่งครั้ง พอคุกกี้ลงพื้นแล้วยิง skill หนึ่งครั้งนะครับ กระโดดหนึ่งจังหวะเรื่อยๆ รีบกระโดดสองจังหวะเก็บลูกไฟกับปาร์ตี้หมีนะครับ เก็บหมีลุงอันรองสุดท้ายแล้วยิง skill หนึ่งครั้งนะครับ ให้วิ่งปกติไม่ต้องกระโดดนะครับ เก็บเยลลี่อักษรแล้วกระโดดสองจังหวะแบบไวๆไปเรื่อยๆเลยนะครับ ยิง skill สองครั้งนะครับ ยิง skill หนึ่งครั้งนะครับ กระโดดพร้อมยิง skill หนึ่งครั้งครับ ลงแท่นแล้วยิง skill หนึ่งครั้งนะครับ ให้ยิง skill ทิ้งสามครั้งไปเลยนะครับ กระโดดหนึ่งจังหวะกองเยลลี่นะครับ กระโดดพร้อมยิง skill สามครั้งครับ ให้ยิง skill สามครั้งเลยนะครับ ให้รีบกระโดดสองจังหวะนะครับ ลงพื้นแล้วรีบกระโดดหนึ่งจังหวะแล้วยิงกระสุนให้หมดนะครับ ลงแท่นแล้วรีบกระโดดยื้อสองจังหวะตามแนวดาวลุง กระโดดหนึ่งจังหวะนะครับ ปล่อยตรงนิดนึงแล้วกระโดดหนึ่งจังหวะครับ พอคุกกี้ลงพื้นแล้วให้กระโดดสองจังหวะพร้อมสไลด์ไปเรื่อยๆเลยนะครับ กระโดดยื้อสองจังหวะครับ